ก่อนจะเริ่มคลิป ผมอยากบอกว่าผมเป็นคนที่แบบพูดไม่ค่อยเก่งนะฮะ อาจจะมีแบบค้างๆตรงไหนบ้าง แล้วก็หลังจากจบคลิปนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนหลายคนในเฟซอาจจะ unfriend ผมไปเลยก็ได้ โอเคเรามาเริ่มกันเลย ก็ตามภาพเลย ทำไม ผมถึงอยากให้คำว่า shitpost กับตัว community ของมันเนี่ยถูกทำลายไป ก็เพราะว่าแบบผมคิดว่าใช่ไหม ไอ้คำว่า shitpost ละกับ community ของมันเนี่ยมันสร้างแต่ความเกลียดชัง และยังสร้างให้แบบ มันเป็นการแบ่งชนชั้นในวงการมีมมันทำให้วงการมีมนั้นอยู่ยากขึ้น คนโหยหาแต่ความตลกมากขึ้น เกินกว่าที่จะเป็นความตลกแบบธรรมชาติธรรมชาติอ่ะ ซึ่งตัวผมเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าไอ้ความตลกแบบธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็ไอ้เข่งในความตลกพวกนั้นอ่ะมันคือยังไงมันเป็นยังไงอะไรยังไง คือไอ้ความตลกแบบเป็นธรรมชาติธรรมชาติก็คือแบบ คุณไม่ยึดติดอ่ะคือแบบคุณไม่หาแต่ความตลกคือแบบจะว่าไง จุดประสงค์ของคุณไม่ได้มาเพื่อหาความตลกอย่างเดียว แต่คุณไปเจอความตลกอ่ะนั่นแหละ คือคุณไปเจออะไรที่แบบมันมีความตลกที่แบบ โดยที่คุณไม่ต้องโดยที่คุณอ่ะจุดประสงค์ของคุณอ่ะมันไม่เกี่ยวกับอะไรกับการความตลกเลย เช่นอารมณ์คุณเข้า TikTok ใช่ไหม คุณเข้าไปเพื่อแบบอยากเลื่อน feed อยากเลื่อน feed เรื่อยๆอ่ะนั่นแหละแล้วคุณไปเจอที่อะไรที่แบบมันตลกตลกแล้วคุณรู้สึกตลกนั่นแหละมันคือการได้รับความตลกแบบธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็ส่วนไอ้ที่ว่าโหยหาแต่ความตลกแล้วก็เคร่งในความตลกเนี่ยก็คือง่ายๆเลยก็คือแบบจุดประสงค์ของคุณก็มาเพื่อความตลกเนี่ยแหละ นั่นแหละเช่นคุณไปเจอกลุ่มมีมอ่ะคุณไปเจอกลุ่มมีมแล้วคุณเข้าไปส่องเพื่อจะดูว่ามันตลกไหม แล้วพอคุณไม่ชอบใจเพราะมันไม่ตลกคุณก็เลยเอามาด่าว่า คิน normie คิน normie ซึ่งไอ้ตรงเอามาด่าคินคิน normie normie เนี่ย เราจะมาพูดต่อโอเคนะ ซึ่ง คนในวงการ shitpost ใช่ไหมเวลาไม่ชอบอะไรที่แบบมันดูทั่วไปทั่วไปอ่ะก็ชอบแบบ ด่าว่า normie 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 หรืออะไรที่แบบมันเป็น shitpost เองแต่แบบมันเยอะมันเยอะจนแบบเหมือนความเป็นทั่วไปอ่ะก็จะชอบไปด่า normie ซึ่ง ปัญหามันก็คือปัญหาในมุมมองของผมก็คือแบบ ผมคิดว่าแบบพวกเขาแบบมาตรฐานสูงเกินไปอ่ะคือการเจอแบบอะไรที่ common common หน่อยอ่ะ แล้วแบบด่าแบบแซะตรงๆ หรือแบบก็แซะอ้อมๆอ่ะมันก็แบบแสดงถึงแบบความรังเกียจอ่ะความแปลกแยกอ่ะความแปลกแยกจากความทั่วไปอ่ะ ซึ่งไอความแปลกแยกเนี่ยมันมาจากการที่เขามาตรฐานสูงเกินไปนั่นแหละครับแต่ถ้าคุณอยู่แบบอยู่ฝ่ายวงการ shitpost คุณจะมองว่า ฝั่งที่ normie ผิด แต่สำหรับผมคิดว่าแบบฝั่งที่เป็นวงการ shitpost เองอ่ะผิดที่มาตรฐานสูงเกินไป แล้วถ้า คุณแบบบอกว่า เอ้า ก็ผมมีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบอ่ะ นั่นถูกต้องครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะบอกว่า นั่นเป็น normie นั่นเป็น normie บาบาบา ซึ่ง ผมก็มีสิทธิ์ที่จะแบบไม่ชอบสิทธิ์ของคุณลงไปเรื่อยๆอีกที คุณก็ไม่ชอบสิทธิ์ของผม ผมก็ไม่ชอบสิทธิ์ของคุณแบบเป็นชั้นเชิงลงไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดลงไปอีกที ซึ่งสมมุติถ้าคุณแบบมีสิทธิ์ที่จะตีตาเขาว่าเป็น normie ผมก็จะมีสิทธิ์ที่จะสามารถตีตาคุณได้ว่าเป็น normie slayer เป็นแบบว่าพวกวงการ shitpost อะไรบาบาบาได้โอเคนะ ส่วนคำว่า cringe เนี่ยมันแบบแปลง่ายๆเลยก็คือแบบอายแทนอ่ะ เห็นคุณนู้นทำแล้วแบบมันรู้สึก cringe มันซึ่งแบบมันอายแทน ซึ่งคำคำเนี้ยมันแบบมักจะเห็นได้บ่อย ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในวงการ shitpost อย่างเดียว ซึ่งแต่มัน popular ในวงการ shitpost อ่ะเข้าใจง่ายๆนะ ซึ่งถามว่าคำนี้มันก็มีปัญหาเหมือนกันตรงที่แบบคนมันเอาไปใช้มั่วแทน normie อ่ะ เช่นสมมติเฮ้ยมึงลงมีมนี้ไอ้เหี้ย cringe ชิบหาย ซึ่งปัญหาของมันก็คือคำพวกนี้มันเริ่มจะ popular มากขึ้น แล้วมัน popular มาจากอะไร มัน popular มาจากความวงการ shitpost ที่แบบมันเริ่มจะ popular มากยิ่งขึ้น แล้วในวงการ shitpost มันก็มีแต่คนที่โหยหาในความตลก คือมันขิ้งความตลกที่แบบมันไม่ใช่ความตลกจากธรรมชาติอ่ะ เข้าใจใช่ไหมแล้วการที่แบบมันขิ้งต่อความตลกอ่ะ แล้วไปเจออะไรที่แบบมันทั่วๆไป ซึ่งมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งอ่ะ ซึ่งไอความขัดแย้งนั้นก็มาจากการที่แบบไปด่านั่นแบบ cringe normie นั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นต้นตอความขัดแย้งระหว่างตัวคนทั่วฝั่งทั่วไปแล้วก็ฝั่งshitpost โอเคนะ ซึ่งถ้าถามว่าฝั่ง shitpost เนี่ยได้รับ damage จากการไปด่าเขาว่า cringe หรือ normie ไหม อันนี้ก็ได้รับ damage แน่นอน คือมันจะมีโอกาสที่แบบทำให้เขาถูกตีตาว่าขี้แซะ normie slayer อะไรประมาณนี้เป็นต้น และถามว่าทำไมต้องปิดเพลงมาเฟียหาดใหญ่เป็นส่วนตัวได้ ในเมื่อแบบคุณเกลียดวงการ shitpost ไปแล้ว ก็คือจะว่าไง ผมก็มีจุดร่วมกับวงการ shitpost ตรงที่แบบไม่ชอบนักปั่นเหมือนกัน โอเคนะ แล้วด้วยความที่ตอนนี้นักปั่นมันนอกจากคนอะไรทั่วๆไปตาม TikTok ก็มีนักปั่นเนี่ยแหละ ซึ่งวิธีการรับผิดชอบของผมก็คือการปิดเพลงเป็นส่วนตัว ซึ่งทุกๆอย่างมันคือกระแส ซึ่งถ้าผมปิดเพลงเป็นส่วนตัวแบบกระแสมันอาจจะแบบยิ่งลดลงไปเร็วขึ้นก็ได้ ซึ่งไอ้คำว่ามาเฟียหาดใหญ่เนี่ยมันจะมีประเด็นไปต่อได้นะครับ ซึ่งเรื่องที่ผมจะพูดต่อก็คือความอคติ ซึ่งไอ้ความอคติเนี่ยมันเป็นหนึ่งในประเภทของความเกลียดชัง ซึ่งเราต้องเล่าก่อนว่าทำไมถึงอคตินั่นแหละ เรื่องเกี่ยวกับความอคติและกลุ่มนี้ เราต้องเล่าก่อนว่า หลังจากที่ผมเปลี่ยนให้กลุ่มกลายเป็นกลุ่มลงมีมทั่วไป คุณจะลงมีมอะไรก็ได้ นั่นแหละเมื่อต่อให้ผมลงเปลี่ยนเป็นลงกลุ่มลงมีมทั่วไป คนก็ยังจะมองผมเป็นกลุ่มในวงการ shitpost ซึ่งแล้วพวกคุณก็จะเอากลุ่มของผมไปเก็บไปด่าว่า normie normie ทั้งที่ผมเปลี่ยนเป็นกลุ่มทั่วไปแล้ว นั่นแหละ แล้วเมื่อพวกเขาแบบมองพวกผมเป็นแบบไม่ว่าทำไงเขาก็มองผมเป็นกลุ่มแบบเกี่ยวกับ wannabe shitpost ใช่ไหมทีนี้ แล้วเมื่อพวกเขาไปเจอมีมอะไรที่แบบมันก้ำกึ่งระหว่าง shitpost กับมีมทั่วไปหรืออธิบายง่ายๆก็คือแบบมันเป็นมีมในวงการ shitpost แต่พวกเขามองเป็นมีมทั่วไป พวกเขาก็จะโยงมาด่าผมตลอด ซึ่งนี่ก็คือความอคติ ซึ่งไอเรื่องอคติที่ว่ามันอาจจะไม่ใช่อคติก็ได้ ผมอาจจะผิดจริง ๆ ก็ได้ หรือไม่มันก็อาจจะเป็นอคติ ซึ่งไอตัวอย่างของความอคตินั่นอะมันก็มีตัวอย่างอยู่ นั่นก็คือไอตอนที่วันคนคนหนึ่งอะไปโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของ เพื่อนของเขาที่หมกมุ่นใน shitpost ในกลุ่มBase or Kid Posting ใช่ไหม ซึ่งไอลงท้ายด้วย posting แบบเนี้ยไม่ใช่กลุ่ม shitpost นะ แต่เป็นแบบกลุ่มแนวการเมืองอะนั่นแหละครับ ซึ่ง พอหลังจากที่เขาพูดลงมาใช่ไหมในคอมเมนต์ก็โยงมาถึงแต่กลุ่มผมตลอด ซึ่งถามว่าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าแบบมันมาจากกลุ่มผม หรือมาจาก กลุ่มอื่น แต่ถามว่าทำไมถึงตอนนั้นถึงไม่ไป defend ในคอมเมนต์นั่นล่ะเพื่อคือแบบยังไง ตอนนั้นคือผมเบื่อวงการ shitpost แล้วคือแบบผมอยากออกอ่ะ ผมก็เลยแบบ ซึ่งถามว่าผมมี information อะไรให้ defend ไหมก็บอกตรงนี้ว่า ตรงโพสต์เขาเขียนว่าเพื่อนของเขาเปลี่ยนไปใน 3 ปี แต่แบบ กลุ่มผมเพิ่ง 7 เดือน แล้วผมเพิ่งเข้าวงการ shitpost มาปีกว่าต้นๆเอง ซึ่งถ้าผมแบบจำโพสต์ผิดจาก 3 เดือนเป็น 3 ปี อันนี้ต้องขอโทษด้วยจริง ๆ ซึ่งถ้าถามว่า จะกลับไป defend ในคอมเมนต์นั้นไหมผมคิดว่าส่วนมากก็เยื้องไปทางไม่แหละเพราะแบบผมก็แบบยึดแนวคิดที่แบบ ซึ่งแนวคิดที่ผมยึดก็คือ การแบบไม่ลงไปแทรกกับใครจนกว่าเราจะเจอกับความสำเร็จอ่ะ ซึ่งผมคิดว่าแนวคิดนี้มันจริงนะผมเลยยึดมาใช้นั่นแหละ ซึ่งมันจะมีคนที่ บอกว่า เอ้า แล้วถ้าบอกว่าไม่กลับไป defend ในคอมเมนต์แล้วจะมา defend ในวิดีโอทำไม ซึ่งผมคิดว่าแบบถ้าเราไป defend ในคอมเมนต์อ่ะ มันจะลุกลามกลายเป็นแบบการแซะกันการแซะกันไปมา แต่ถ้าแบบผม defend ในวิดีโอนี้เลยมันจะแบบออกแนวเป็นแบบการอธิบายให้มากกว่า แล้วก็เรื่องนี้ด้วย แล้วก็แบบมีคนไปเทียบ community ไทยกับฝรั่งว่าของไทยมันกากของนั้นอย่างนั้น ของฝรั่งมันดีอย่างงู้นอย่างนั้น ซึ่งในมุมมองของผมผมคิดว่าที่ community shitpost ที่เป็นภาษาอังกฤษอะถึงดีกว่า community shitpost ของไทยก็เพราะว่าแบบ ภาษาอังกฤษมันเป็นภาษากลางไง ซึ่ง มันทำให้คนที่จากวงการ shitpost ต่างๆ มารวมกันในcommunity ที่เป็นอังกฤษภาษากลาง เพราะทุกคนเข้าใจภาษาอังกฤษนั่นแหละ แล้วเมื่อมีประชากรเยอะก็เหมือนแบบประมาณว่าแบบได้ทองเยอะ ส่วนทองที่ว่าก็แบบเปรียบเสมือนแบบคลิปที่ฝั่ง shitpost เขาคิดว่าแบบ เป็นคุณภาพดีเลยบ้างๆมานั้น โอเค ซึ่งประชากรในวงการ shitpost ของไทยมันแค่กระติ๋วเดียว นั่นแหละ คลิปที่ฝั่ง shitpost เขามองว่าดีคุณภาพมันจึงไม่ค่อยเยอะ ตามจำนวนของประชากรนะ ซึ่งอย่างสุดท้ายก่อนที่ผมจะไปผมอยากฝากบอกว่าคือแบบ พวกคุณแบบ เลิกมองผมเป็นกลุ่มในวงการ shitpost สักที คือผมอยากเป็นกลุ่มปกติอ่ะ ผมอยากเป็นกลุ่มปกติ อยากให้พวกคุณมองผมเป็นคนที่แบบเล่นมีมปกติเป็นมีมเมอร์ทั่วไปไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการ shitpost แล้วนั่นแหละครับ ผมแบบอยากให้พวกคุณเลิกแซะที่มันเกี่ยวกับ shitpost สักที